วิธีทำใจไม่คิดมาก ถาม เป็นคนคิดมากโดยเฉพาะเกี่ยวกับอนาคต ใครๆก็ว่าเอาจริงเอาจังกับชีวิตเกินไป หมอบอกว่าที่ปวดหัว และเป็นโรคกระเพาะก็มาจากความเครียดสะสม อยากได้ข้อคิดเอาไว้ระลึกเพื่อให้คิดถึงน้อยลงด้วย ตอบ อย่าเอาจริงเอาจังกับชีวิตมากเกินไป เพราะยังไงคุณก็เอาชีวิตไม่รอดอยู่ดี อันนี้จำเข้ามาอีกทีครับ ต้นคิดเป็นฝรั่ง แต่หาแหล่งที่มาที่ชัดเจนไม่ได้ หมายเหตุผู้อ่าน ไม่แน่ใจว่าหนังสือพิมพ์ผิดหรือพิมพ์ขาดหรือเปล่านะครับ แต่ว่ามีคำตอบแค่นี้จริงๆ ถ้าอย่างนั้นก็ไปหัวข้อต่อไปนะครับ พุทธศาสนาพูดแค่ทุกข์และการดับทุกข์ไม่ได้หรือ ถาม ทำไมศาสนาพุทธต้องมีเรื่องเวียนว่ายตายเกิด ซึ่งไม่มีใครรู้ได้ พิสูจน์ไม่ได้ จะพูดแค่เรื่องทุกข์และการดับทุกข์ไม่ได้หรอครับ ตอบ พุทธศาสนาเป็นศาสนาที่บอกตามจริงว่าอะไรเป็นอะไร กล่าวถึงความจริงมีอยู่แค่ไหน พุทธศาสนาก็บอกไปแค่นั้น เมื่อเป็นศาสนาที่ประกาศความจริง คุณจะไม่ให้พระศาสดาท่านพูดถึงความจริงเกี่ยวกับความเป็นมาก่อนเกิด และความเป็นไปหลังตายหรอครับ จริงอยู่ ยอดสุดของพุทธศาสนากล่าวถึงเรื่องทุกข์และการดับทุกข์ แต่เมื่อถามละเอียดเข้าไปว่าทุกข์คืออะไร อันนี้ส่วนใหญ่ยังไม่ทราบกัน ว่าตามนิยามของพระพุทธเจ้านั้น ทุกข์คือกายใจนี้ทั้งหมด ไม่ใช่เฉพาะความรู้สึกอึดอัดคับอกอย่างเดียว และที่พระพุทธเจ้านิยามไว้ว่ากายใจของพวกเราคือทุกข์ คือภัย คือโทษอันใหญ่ ท่านก็มีเหตุผลสนับสนุน ท่านตรัสว่ากายใจอันไม่เที่ยงนี้ เป็นที่ตั้งของความยึดมั่นถือมั่น กายใจหลอกให้สำคัญผิดว่านี่ตัวเรา นั่นของเรา เมื่อสำคัญผิด ก็ย่อมก่อกรรมดีบ้าง ก่อกรรมชั่วบ้าง เพื่อให้ตัวเราได้สิ่งที่ต้องการ หรือเพื่อให้ตัวเราได้เป็นอะไรที่อยากเป็น ทั้งที่เห็นกันอยู่ ว่าตัวเราไม่เคยสามารถครอบครองอะไรได้จริง และไม่เคยเป็นอะไรได้ตลอดไป ถามว่ากายใจนี้ได้มาอย่างไร พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่า มาจากการที่ชายหญิงอยู่ร่วมกันหนึ่ง และวิญญาณหยั่งลงในครรภ์มารดาหนึ่ง หากขาดองค์ประกอบใด กายใจอันเป็นที่ตั้งของทุกนี้ก็ไม่อาจเกิดขึ้นได้ แล้ววิญญาณที่มาหยั่งลงในครรภ์มารดามาจากไหน มาจากบุญเก่าในภพก่อน บุญเก่าตกแต่งให้เกิดวิญญาณสว่างพอจะเข้าท้องคน นี่แหละ แค่เริ่มต้นกล่าวถึงที่มาที่ไปของทุกข์ เราก็จำเป็นต้องเชื่อมโยงกับการเวียนว่ายตายเกิดแล้ว ทุกวันนี้ทางการแพทย์ยังอธิบายเป็นรูปธรรมไม่ได้กันอยู่เลยครับ ว่าด้วยเหตุผลอันใด การร่วมเพศในช่วงมีไข่สุกและไข่ตก บางครั้งจึงติดลูก แต่หลายครั้งไม่ติดลูก และแม้แต่จะพยายามใช้วิทยาการผสมเทียมเข้าช่วย ก็หาได้เกิดเด็กขึ้นมาอย่างแน่นอนไม่ พุทธศาสนาจำเป็นต้องพูดถึงความจริงอันเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลังของกำเนิดมนุษย์ ว่ามีทั้งองค์ประกอบฝ่ายรูปและองค์ประกอบฝ่ายนาม เมื่อเปิดเผยเหตุผลได้ตรงกับความจริง จึงค่อยสมกับเป็นศาสนาแห่งคำตอบและความเข้าใจ และหากเราคุยกันเรื่องความทุกข์โทมนัส อันเกิดจากสภาพชีวิตแย่ๆ เช่นไปเกิดในประเทศมีสงคราม หรือไปเกิดในถิ่นทุรกันดารอดอยากแร้นแค้น อันนี้ถ้าถามว่าทำไมต้องเป็นเขา หรือทำไมไม่เป็นคุณ คุณจะไม่พบคำตอบใดเป็นเหตุเป็นผลดีไปกว่า กรรมเก่าก่อนเกิด เว้นแต่คุณอยากจะยักไหล่และบอกปัดว่าเป็นเรื่องของชะตากรรม ความจริงก็คือ ถ้าพอใจเชื่อว่าชะตากรรมเป็นสิ่งไร้เหตุผล คุณก็ต้องเชื่อว่าทุกสิ่งในโลกไร้เหตุผล และเป็นไปโดยความบังเอิญทั้งหมดทั้งสิ้นเช่นกัน พระพุทธเจ้าประกาศชัดเลยว่า ศาสนาของท่านให้เชื่อเรื่องกรรมและผลแห่งกรรม กรรมดีย่อมให้ผลน่ารื่นรม ส่วนกรรมชั่วย่อมให้ผลอันเผ็ดแสบ หากนั่งคุยกันอย่างปราชญ์บนหอคอยงาช้าง เราอาจพูดได้ง่ายๆว่าทุกข์เพราะคิด ไม่คิดก็ไม่ทุกข์ ชีวิตเป็นเรื่องง่ายๆสบายๆ แต่หากมองความจริงในโลก จะเห็นว่ามีคนทุกโศกจากความอดอยาก ทุกโศกจากการถูกพานเหยียบย่ำอย่างไม่เป็นธรรม และทุกโศกจากอุบัติเหตุกับอุบัติภัยนานาชนิด ซึ่งต่อให้ใช้โวหารปลอบประโลมดีแค่ไหน อย่างไรก็ช่วยให้บรรดาคนเคราะห์ร้ายทั้งหลายสบายใจขึ้นไม่ได้แน่ แต่หากได้ความรู้ให้ความจริงเกี่ยวกับต้นเหตุของกรรม เกี่ยวกับต้นเหตุของการมีชีวิตบัดซบ ประโยชน์ที่ได้รับคือมีกำลังใจมากขึ้น มีความหวังได้ว่าถ้าทำดีมากๆวันหนึ่งชีวิตจะเป็นสุขขึ้นกว่าเดิม แม้ชาตินี้ไม่ทันเห็นผล อย่างไรชาติหน้าเกิดใหม่ก็ไม่สาย เฉกเช่นผู้ที่ไม่อาจหวังว่าตนจะหายเหนื่อยเดี๋ยวนี้ แต่อีกครู่หลังจากหลับสนิทให้เต็มอิ่ม ตื่นมาก็คงกระปรี้กระเปร่าฟื้นชีวิตชีวาได้ ยิ่งไปกว่านั้น การเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับกรรมวิบาก และกลไกการเวียนว่ายตายเกิด ยังทำให้พระพุทธเจ้าทรงแจกแจงได้ครบวงจรว่า ตราบเท่าที่ยังมัวเมาในบาปและติดใจในบุญ คนเราย่อมยึดมั่นถือมั่นสำคัญผิดไปเรื่อยๆว่ามีอัตตาของตนอยู่มีตัวของตนอยู่ ความสำคัญผิดนั่นเองเป็นห่วงโซ่ของการเกิดตายไม่สิ้นสุด เหมือนหมุดยักษ์ที่ตรึงเราไว้กับทุกข์ในรูปแบบต่างๆ แบบสัตว์นรกบ้างแบบเดรัจฉานบ้างแบบเปรตบ้างแบบมนุษย์บ้าง แบบเทวดาบ้าง แต่ละรูปแบบเรียกว่าเป็นหนึ่งชาติ แต่ละชาติมีการถือกำเนิดมีการเจริญขึ้นถึงจุดของความเสื่อมลง และมีการตายดับในที่สุดเหมือนเหมือนกัน เมื่อตายแล้วก็แปรไปสู่ความเป็นอื่น จะแย่กว่าหรือดีขึ้นก็สุดแท้แต่บุญกรรมที่ทำก่อนตาย ด้วยการเข้าใจกลไกที่ว่าถ้ายึดมั่นถ้าติดอุปาทานอยู่ การเวียนว่ายตายเกิดจะไม่สิ้นสุด ดังนี้พุทธศาสนาจึงสามารถพูดเรื่องการยุติทุกข์อย่างถาวร คือถ้าทำลายอุปาทานได้ก็ไม่ต้องไปมีกายใจอันเป็นทุกข์แบบไหนๆอีก วิธีที่จะยุติทุกข์ยุติการเวียนว่ายตายเกิดได้ ก็คือต้องเจริญสติอย่างถูกวิธี กระทั่งบรรลุธรรม ได้เป็นพระอรหันต์ขีณาสพองค์หนึ่งนั่นเอง เมื่อเข้าใจตลอดสายเช่นนี้ คุณจึงเห็นค่าของการปฏิบัติธรรมแบบพระภิกษุในพุทธศาสนา มิฉะนั้น ก็อาจเข้าใจอยู่ว่า แค่ใช้ชีวิตตามปกติก็อาจถึงนิพพานได้ระหว่างวัน ขอเพียงทำใจปล่อยๆวางๆได้ชั่วขณะ อีกประเด็นในคำถามที่คุณเข้าใจว่าการเวียนว่ายตายเกิด รู้ไม่ได้และพิสูจน์ไม่ได้นั้น ความจริงก็คือ รู้ได้ขอเพียงมีสมาธิดีพอ และฝึกระลึกแบบถอยหลังทีละก้าว หากความจริงมีอยู่ว่าคนเราอาจระลึกชาติได้ ก็ย่อมพิสูจน์ได้ด้วยตนเอง ว่าเพราะกรรมของแต่ละคนแท้ๆเลย ที่เป็นตัวกำหนดว่าใครจะไปเกิดเป็นอะไร ต้องตกที่นั่งยากดีมีจนแค่ไหน ทุกสิ่งที่กำลังปรากฏเป็นชีวิตคุณนั่นเอง คือหลักฐานอยู่ทนโทษ เป็นบทพิสูจน์ชัดอยู่แท้ๆ ว่าผลกรรมมีจริง ตอนแรกพวกเราแค่ไม่รู้ เพราะไม่ทราบวิธีที่จะทำให้รู้เท่านั้น สำหรับปุถุชนที่ยังไม่มีฌาน ไม่มีญาณอย่างรู้ เริ่มต้นก็จำเป็นต้องทำความเข้าใจซะก่อน โดยฟังจากผู้รู้แจ้งเช่นพระพุทธเจ้า ว่าเหตุผลของการเกิดมาเป็นอย่างนี้คืออะไร กรรมใดส่งให้ได้ดี กรรมใดส่งให้ตกยาก กรรมใดตกแต่งให้ได้สภาวะประณีต กรรมใดตกแต่งให้ได้สภาวะหยาบ เมื่อทำความเข้าใจตามแล้วเห็นเหตุเห็นผล มนุษย์คนหนึ่ง ย่อมเกิดศรัทธาในการทำชีวิตให้ดี หรืออาจมีสิทธิ์เลือกยุติทุกข์อย่างถาวรได้ตามอัธยาศัย นี่คนส่วนใหญ่ไม่รับรู้ ไม่ได้รับการปลูกฝังให้เข้าใจข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการเวียนว่ายตายเกิด จึงไม่เห็นเหตุผลว่าจะเอาดีทางธรรมะไปทำไม ถ้าเกิดหนเดียวตายหนเดียวก็ไม่ต้องชดใช้กรรม คนส่วนใหญ่ย่อมทำตามใจอยาก ไม่พอใจใครก็แอบฆ่าทิ้ง อย่าให้ใครจับได้ หรือถ้าน้ำลายหก ตอนเห็นสาวหุ่นดีเดินผ่านมา ฉุดคร่ามาข่มเหงทันที ไม่ต้องมีการยับยั้งชั่งใจ กล่าวอีกทาง หากคนคนหนึ่งมีดีอยู่แล้ว เป็นสุขอยู่แล้ว พวกเขาย่อมไม่เห็นความจำเป็นว่าจะต้องศึกษาธรรมะไปทำไม พูดง่ายๆคือ ถ้านึกว่าตนไม่มีทุกข์ ไม่เป็นทุกข์ และอย่างนั้นจะหาวิธีดับทุกข์ให้เหนื่อยยากเพื่ออะไร อันนี้พุทธศาสนาก็บอกความจริงเป็นการให้ทางเลือกไว้ ว่าเบื่อไหม หากต้องเป็นเด็กทารกให้ใครเลี้ยงดูอีก เบื่อไหม หากต้องค่อยๆโตขึ้น ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆลองถูกลองผิดอีก และสำคัญคือ มันน่าสะพรึงกลัวไหม หากได้รู้ว่าการเวียนว่ายตายเกิดไปเรื่อยๆ หมายถึงการเสี่ยงต่อการทำผิด เสี่ยงต่อการไปสู่ที่ที่ลำบาก หรือกระทั่งไปสู่ที่ที่มีแต่การแผดเผาร้อนแรง พระพุทธเจ้าท่านตรัสบอกความจริงไว้หมดแล้ว ทีเนี้ยที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับคนฟังจะเลือกเอา ไม่ว่ากัน หากอยากรู้อยากเห็น อยากได้คำตอบ อยากได้วิธีการ ก็ศึกษาให้ดี ตั้งความเพียรให้ถูกทาง นั่นแหละ ทุกข์เพราะกรรมชั่วจึงไม่เกิด และทุกข์เพราะอุปาทาน ถือมั่นผิดผิด จึงมีสิทธิ์ดับลงได้อย่างถาวร